รุมจับปลดอาวุธระทึกสาวทอมโคตรดุ คาดถูกขวางตามง้อสาวจ่อยิงหนุ่มเชียงรายสาหัส เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงราย ได้ควบคุมตัวสาวทอมรายหนึ่ง สอบปากคำเพื่อดำเนินคดี หลังจากก่อเหตุใช้อาวุธปืนพกสั้น ยิงชายรายหนึ่งอายุ สี่สิบห้า ปี ก่อนเกิดเหตุชายคนนี้และพวกได้นั่งดื่มกิน สาดน้ำกันตามปกติจนถึงช่วงค่ำมืด พบหญิงสาวเดินผ่านมาบนถนน จากนั้นได้มีรถยนต์เก๋งขับเข้ามาปาดหน้า และลงไปฉุดกระชากหญิงสาวคนดังกล่าว ทางกลุ่มชายคนนี้และพวกเห็นไม่ปกติ จึงได้เข้าไปห้ามปรามและไกล่เกลี่ยจนทั้งคู่เลิกรากันไป แต่ฝ่ายสาวทอมได้เดินกลับไปที่รถยนต์เก๋ง โดยที่ฝ่ายของชายรายนี้และหญิงสาว คิดว่าคงจะเลิกลาและขับรถออกไปแล้ว แต่ปรากฏว่าสาวทอมกลับมาพร้อมอาวุธปืนพกสั้นในมือ จากนั้นได้ยิงใส่ชายรายนี้ กระสุนถูกบริเวณมือและหน้าท้องล้มลงได้รับบาดเจ็บ เพื่อนๆของชายคนดังกล่าว ซึ่งอยู่ในระยะกระชั้นชิด ได้พากันกรูเข้าปลดอาวุธ และเข้าควบคุมตัวสาวทอมเอาไว้ ก่อนที่จะแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองเชียงรายได้นำตัวพร้อมกับของกลางส่งดำเนินคดีดังกล่าว ส่วนชายรายนี้ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วนแล้ว